สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก นะซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรมหกค่ำเดือนสี่ปีขานนะครับวันนี้สีที่โดดเด่นทางด้านโชคลาภนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับสีที่ใช้การอุปถัมภ์วันนี้จะเป็นสีส้มนะฮะเราจะมาดูดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันว่าจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจและรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับติดตามโปรไฟล์ของอาจารย์เอาไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับดูดวงส่วนตัวครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทั้ง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้นะครับคนที่ชมทาง YouTube นะครับคุณสามารถแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับสถานการณ์ของคุณในวันนี้กิจการนั้นถือว่าไปได้ดีเลยนะครับ กำลังจะ ปรับในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะของการค้าการขายนั้นถือว่าเฮงสุดๆนะครับการเงินนะฮะวันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนได้ลาภก้อนโตแต่การจับจ่ายใช้สอยก็ใช้เงินเยอะนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงดีนะครับ อ่าหมั่นบำรุงดูแลร่างกายกันด้วยนะครับคนโสดนะครับคุณมักจะเป็นสายเปย์บางทีชอบใครนะครับก็มักจะทุ่มเทคนที่มีคู่นะฮะวันนี้คุณกำลังจะได้รับโชคลาภจากแฟนหรือคนที่คุณรักนั่นเองนะครับนะถือว่า ดีมากๆเลยวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่แห่งกิจการและเงินก้อนโตทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะครับไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเติมน้ำมันตะเกียงถวายค่าน้ำค่าไฟวัดถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตา ไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางถวายเนตรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่สามเหรียญนะครับสถานการณ์การงานในวันนี้ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับงานเยอะบางที ทำสิบได้สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องขยันนะครับทำต่อไปนะการเงินครับในวันนี้ถือว่านะครับอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์สถานการณ์การเงินที่ยังไม่ฟื้นตัวสักเท่าไหร่นะครับสุขภาพนะฮะต้องหมั่นบำรุงดูแลร่างกายให้ดีๆนะครับในวันนี้เนาะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณต้องทุ่มเทต้องเปิดใจสถานการณ์ความรักยังไม่ค่อยดีนะครับ คนที่มีคู่ครับให้ระวังการทะเลาะและการขัดแย้งกันสักหน่อยเนาะกับแฟนของคุณและคนในครอบครัวนะครับคนวันจันทร์ได้ไพ่สามเหรียญเป็นไพ่แห่งการต่อสู้ฝ่าฟันทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะครับไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารสังฆทานยาน้ำน้ำปานะน้ำผลไม้ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่สองเหรียญนะครับสถานการณ์ในวันนี้นะครับการงานของคุณมักจะต้องแบบ มีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับวนไปก็วนมานะครับแก้ไขปัญหาไม่ค่อยได้สักทีเพราะฉะนั้นแล้วต้องนิ่งๆนะนะครับแล้วก็ค่อยๆมองนะครับการเงินครับในวันนี้นะฮะเป็นเงินหมุนนะนะครับยังเงินเก็บยังไม่ค่อยดีสถานการณ์การเงินเก็บไม่ได้นะครับสุขภาพระวังในเรื่องของการเวียนหัวนะครับเครียดน้ำเหลืองเสียนะคนโสดนะครับวันนี้ความรักมักจะมีคนเก่าๆแวะไปก็เวียนมาทำให้คุณปวดหัวเล่นๆนะครับคนที่มีคู่นะครับนะมักจะมีแต่เรื่องเก่าๆนะครับมากระทบกระทั่งในครอบครัวของคุณทำให้ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับคนวันอังคารได้ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่แห่งการหมุนวนนะครับทำบุญเสริมด้วยการบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นะครับถวายสังฆทานอันมีเข็มด้ายใบมีดโกนที่โกนหนวดพลาสเตอร์พันแผลนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาติขอพรขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธ ได้ไพ่แปดเหรียญนะครับ สถานการณ์กิจการในวันนี้ถือว่าต้องขยันนะต้องบุกต้องลุยนะครับนะอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรนะครับลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จการเงินนะฮะวันนี้ ต้องทำเองต้องสร้างเองนะครับโชคลาภไม่ค่อยมีสุขภาพนะครับวันนี้ก็ดูแลร่างกายกันหน่อยเนาะอาการเจ็บๆป่วยๆเนื่องจากการทำงานหนักนะครับคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับมุ่งมั่นสร้างครอบครัวซะมากกว่าคนที่มีคู่นะครับตัวคุณเองต้องหันมาเอาใจใส่กับครอบครัวบ้างแล้วบางทีบ้างานเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับ คนวันพุธได้ไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่แห่งการทำเงินทำทองนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษาถวายสังฆทานอันมี ร่มรองเท้าอุปกรณ์เครื่องเขียนครับไหว้พระประจำวันเกิดนะครับพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขเช่นเดียวกันครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ The Lover นะครับสถานการณ์ของคุณนะครับวันนี้ทำอะไรก็มีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับนะจะมีโชคลาภจะมีเงินทองเข้ามาไม่ต้องห่วงเลยนะครับการเงินนะในวันนี้ถือว่ามีการปรับตัวในทางที่ดีนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสุขภาพครับให้ระวังเรื่องการทานน้ำน้อยนะครับเครื่องเพศนะครับอ่าพวกถ้าผู้ชายก็ต่อมลูกหมากผู้หญิงก็มดลูกรังไข่หรือระบบนะครับสืบพันธุ์ไม่ค่อยดีนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักมักจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับแต่คุณติดจะเป็นคนขี้บ่นสักหน่อยก็ต้องระวังหน่อยนะครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่ The Lover นะครับเป็นไพ่แห่งความรักทำบุญเสริมด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถวายสังฆทานอันมีซีดีธรรมะสื่อธรรมะหนังสือสวดมนต์นะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิขอพรขอโชคลาภจากองค์ พระลักษมีนะครับผมท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่สองไม้เท้านะฮะสถานการณ์ในวันนี้เป็นสถานการณ์ในการต่อยอดเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปการเงินจะมีการลงทุนนะครับในวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะสุขภาพนะให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียปัญหาในเรื่องของน้ำเหลืองนะครับ คนโสดนะครับวันนี้ความรักจะเจอคนดีๆนะครับจะมีคนที่ถูกใจคนที่ใช่เข้ามาคนที่มีคู่นะครับวันนี้จะทำกิจกรรมร่วมกันที่ดีนะครับถือว่า ดีมากๆเลยคนมาสุดได้ไพ่สองไม้เท้านะฮะเป็นไพ่แห่งการต่อยอดทำบุญเสริมด้วยการไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับจัดดอกไม้ถวายพระทำความสะอาดหิ้งพระนะครับถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารขนมนมเนยหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟันไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่ลักษมีครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The Magician นะครับกิจการในวันนี้นะฮะสถานการณ์ของคุณจะดีมากๆในวันนี้จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับในวันนี้การเงินนะครับจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ดูแลหิ้งพระให้ดีๆนะครับเงินใช้เงินจ่ายนั้นดีมากๆเลยสุขภาพนะฮะให้ระวังเรื่องการทานน้ำน้อยความดันการนอนไม่หลับนะครับ คนโสดวันนี้ความรักมักจะต้องเจรจานะครับ รักใครชอบใครก็บอกเขาคนที่มีคู่นะครับวันนี้อย่าใจร้อนนะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น มาเรื่อยๆในเรื่องของความรักครับผม คนวันเสาร์ครับได้ไพ่ The Magician เป็นไพ่แห่งการสื่อสารนะทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะครับ ไปทำความสะอาดวัดนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดล้างห้องน้ำวัด ถวายสังฆทานอันมีนะครับ สังฆทานยาทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดวัด ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับ ขอพรขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคุณนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ